เอาละครับผม สวัสดีครับผม ตอนนี้อยู่กันที่ช่อง CZK Gamer กันอีกแล้วนะครับผม ก็มาอยู่กันในเกม SCUM ครับผม พอดีเกม SCUM มันมีอัปเดต patch มาใหม่เลยครับผม UI ต่างๆนานาเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เห็นทางซ้ายมือเราไหมครับ ทางซ้ายมือเห็นไหม มันจะบอกเกี่ยวพวกค่าต่างๆ เมื่อก่อนมันมีแค่ 4 อันเอง อันนี้มันเพิ่มลูกตาเข้ามาแหละ นะครับ ลูกตาเหมือนเป็นการพรางตัว เป็นการอยู่ในพุ่มไม้ หรือแล้วก็ตัวลำโพงนะครับ จะเป็นไอตัวความดังเบาของในการเราเดินเนาะ เวลาคนอื่นได้ยินเราจะได้ถึงอย่างตรงรู้นี้ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มไปทีละขั้นตอนดีกว่า เดี๋ยวผมมาบอกเรื่องของการ UI ทางซ้ายมือดีกว่า มุมล่างซ้ายเนาะเขาเรียก UI หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอเค ไปที่ดวงตาครับผม ดวงตา อันนี้ patch ใหม่เพิ่งมาอัปเดตเมื่อวานนี้เองครับ คือมันบอกเหมือนว่าเวลาซอมบี้ครับ ซอมบี้ ผม spawn ซอมบี้มาให้ดูนะ ซอมบี้ spawn ซอมบี้โอเค เดี๋ยวผมลองดูนะ ผมแอบพุ่มไม้ให้ดูนะครับผู้ชม นี่ เดี๋ยวเลือกซอมบี้ก่อน เอาซอมบี้ธรรมดาแล้วกัน อ้วน เห็นไหมครับ มาดูผมเห็นนะ เห็นแล้ว เห็นยัง ไม่เห็นนะ ไม่เห็น ไม่เห็น พุ่มไม้บังอยู่ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็น เห็นดวงตาผมครับ มาเห็นดวงตาไหมครับผู้ชม โอเค ดวงตาคือนี้ AI มันเห็นนะ แล้วผมลองแอบพุ่มไม้ดูนะ มันจะไม่เห็นละ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหม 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 คือมันไม่เห็นผมแล้ว โอเค อันนี้คือเป็นตัว AI ที่เขาเอามาใหม่ใน patch นี้นะ patch นี้นะ ผมโผล่ไปนะ เอ๊ะ โอ้ย มันเห็นแล้วนะครับผู้ชม คือมันเห็นแล้ว จับมันก่อน ต่อยครับ จูซันต้าครับผู้ชม สู้ซันต้าเหรอ สู้ซันต้าเหรอ มาสิ โอ้ เตะไปดิ ต่อยไปสิ ต่อย ฮุบ ฮุบ ยับซ้าย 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 ปัก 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 โอ้หลบครับ หลบครับ ปุ๊บซ้าย ซ้ายขวา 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 โอ้ย มันอ้วนครับ เราผู้ชม มันหนัก มันหนักเกิน มันหนัก ทุบซ้ายครับ สวิงลง โอ้โห ต่อย โอ้ย อันต้าตายแล้วอันต้าตายแล้วอันต้าตายแล้ว เป็นการดังเบานะครับดังเบานะครับพอเราวิ่งแรงๆครับผม พอเราวิ่งเร็วๆนะครับเสียงมันจะดังเห็นไหมครับ เสียงจะดังศัตรูได้ยินเห็นไหมครับผม โอเคแล้วก็เขาได้เอาเรื่องระบบ เกี่ยวกับไอตัว รถยนต์เข้ามาครับ คือรถยนต์เข้ามาก็คือ การเติมน้ำมันแล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่นะครับผู้ชม มีการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยโอเคเดี๋ยวผมจะไปตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะมาดูนี่ก่อนนะ เขาได้ใส่ไอตัวเก็บของมาเห็นไหมครับ improvise เห็นไหมเก็บของมาแล้วดูตู้นี้ครับตู้นิรภัย มาดูความแตกต่างมันนะ ว่ามันมีช่องเก็บของเท่าไหร่ เห็นไหมครับผู้ชมเห็นไหม ช่องเก็บของโอ้โหมันเยอะมากผู้ชม จะสร้างให้ดูนะอันนี้ผมเล่นในโหมดsingle player นะครับ single player นะ ทุกคนลองเล่นดูได้นะ single player มันสามารถทำได้ทุกอย่างได้เหมือนแอดมินเลยนะครับผม เห็นไหมครับแล้วก็ ที่นี่ครับ4อันนะ นี่ครับตู้ ผมจะสร้างให้ดูนะผู้ชม ปั๊บ อีกอันหนึ่งจะเป็น ไม้อันนี้ ผมจะดูให้ดูความแตกต่างนะครับ แล้วก็กล่องเหล็กนะผมให้ดูกล่องเหล็กนะครับ กล่องเหล็กกล่องเหล็กเดี๋ยวผมเสกกล่องเหล็กก่อน CHEST T Metal Chest นะครับ Metal Chest อันนี้จะ Chest หรือ Charge แล้วผมขอเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เห็นไหมครับดูความขนาดมันมี 20 โลเหมือนกันนะผมไม่รู้ว่ามันกี่ช่องนะนับยังไงก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมจะเอาลองเอาไม้นะครับไม้นะมาใส่ดูว่ามันให้ดูความแตกต่างของ ช่องนะครับว่ามันได้กี่ช่อง เอาสัก10ก่อน10 10สิไม่ใช่1โอเคผมจะเอาไม้ใส่ใน ไอ้เหล็กนะครับ ว่ามันได้กี่อันนะครับจะลองให้ดูความแตกต่างของ กล่องเหล็กนะครับนี่กล่องเหล็กไทย10 อันแล้วนะ เอาอีก สัก5ครับ สัก5นะ2 3 4 5แล้ว เอาสักทีละอันแล้วกันเอาสัก2 15ใช่ไหมครับ15 16 17 18น่าจะได้อีก2ครับ 17 18 10ไม่ได้ครับได้ที่18อันครับไม้อันนี้มาถึงไม้แนวตั้งนะ18อันนะ ที่ผมลองดู กล่องนี้นะครับ18อันนะจะใส่ได้ไหม เอานี้มาอันหนึ่ง กล่องเหล็ก18อันนะครับเรามาดูว่าความจุมันต่างกันไหมระหว่างกล่องเหล็กกับพวกไม้นี้นะ มาที่กล่องเหล็กนะครับผู้ชม ใส่ได้บอ เก็บไม่ได้เหรอ เก็บไม่ได้เหรอ แล้วนี้ เก็บนี้ได้เหรออันนี้ใส่ได้เป็นพวก ของเหรอโอเครู้กันน่าจะรู้กันเนาะอันนี้ใส่พวกของอันนี้เป็น หลังหน้าเก็บไม้ธรรมดามั้ง small rock ทำไมนี่ใส่ไม่ได้อะ แปลกไหมผู้ชม ใส่ไม่ได้ วางแนวตั้งก็ไม่ได้ ไม่ใช่อันนี้ ผมมาเลือกนี่ใหม่นะครับผู้ชมนี่นะ ไม้วางมาเก็บไม้ไม่ได้เลยครับ แต่อันนี้เก็บได้อันนี้ได้กี่ต้นเอ่ยหนึ่งว่าน่าจะไม่เกิน10ต้น อันนี้นะ ขอสัก9เอาไว้เก็บไม้นี่ผมไม่ได้ว่าเก็บไม้ผมเอาให้ดูขนาดว่ามันได้ประมาณเท่าไหร่นะครับว่าไหนดีกว่ากันนะ ได้อีก4ต้น ลอง5ต้นครับ นี่คือผมไม่ได้เอาให้เก็บไม้นะเอาไว้ให้ดูความแตกต่างมันครับผู้ชม เอาไม้ไปไหนละ ว่ามันเก็บไม้คือใช้เป็นสิ่งที่ดูว่ามันจะใช้ไม้ในกี่ช่องนะ โอเคครับ ดูความจุมันนะครับผู้ชม ใช้ได้กี่ช่องนะ ซันตาคลอสแบกหนักหน่อยครับ <laughs> ได้อีกช่องเดียวมั้งผมว่า กี่เรา10ใช่ไหม15เหรอ ได้15พอดีนะครับอันนี้เนาะ15อัน ไอ้กล่องเหล็กเมื่อกี้ได้ประมาณ18อันใช่ไหมครับ18อันนี่คือเก็บของยังไม่พอนะเห็นไหมจะมีเก็บได้อีกไหมครับ ผมให้ดูความต่างในการทำนะ ไอ้ส่วนอันนี้คือมันใช้ Basic Skill เองเห็นไหมครับ Engineer เห็นไหม ส่วนในไม้ไอ้กล่องเหล็กก็คือต้องใช้ Advanced ในการ Survival ครับจะได้กล่องเหล็กอันหนึ่งและอุปกรณ์การค้าก็มีเหล็ก6ชิ้นตะปูกล่องเครื่องมือแล้วก็แผ่นเพจเห็นไหมแต่ไอเนี้ย มีแค่ไม้8ท่อนก็คือไม้ตัด2ซีกได้4อันใช่ไหมครับอันละ4ซีกใช่ไหมอันละ4แผ่น2ท่อนก็ได้8แผ่นแล้วก็ตะปูหรือน็อตก็ได้ครับโบ๊ทพวกนี้ครับเห็นไหมแล้วกล่องเครื่องมือจะได้เนี่ยหนึ่งละ อันนี้ขึ้นอยู่กับผู้เล่นบางคนอัพแต่สาย Engineer มาครับ บางคนที่มี Survival เลยก็สามารถทำอันนี้ได้ต่อไปมาดู ไอ้กล่องอันนี้กล่องนี้ผมจะเอาอะไรมาใส่ดีว่าเอาเป็นไอ้นี่ไหม ปืนไหม ปืนในการใส่ดีไหม ปืนเอาเป็นความยาวเอาเป็น M82 แล้วกันเนาะดูง่ายๆกันเนาะ เอาสัก10กระบอกก่อน อ่ะ ผมเอาใส่ในกล่องนี้นะไม่รู้ใส่ได้เปล่า10กระบอกลองเลยนะ1โอ้โหน่าจะเยอะครับ ผมเริ่มที่10กระบอกนะครับผู้ชม น่าจะมาแล้ว20อ่ะ นี่ผมให้ดูขนาดเฉยๆนะครับว่ามันสามารถจุได้เยอะหรือไม่เยอะนะผมไม่ได้ให้เก็บ ปืนพวกนี้นะครับ อันนี้ที่20กระบอกแล้ว ของโอ้โห20กระบอกแล้ว30กระบอกนะครับผู้ชม ยังไม่เต็มเลยอ่ะ ผมว่าถือว่าเก็บของได้เยอะมากครับสำหรับ เราไม่ต้องสร้างกล่องเต็มบ้านไงแพทนี้ผมว่าได้มาสักกระบอกหนึ่งเนาะ จะกลับประมาณ31กระบอกผมว่านะ อ้าวปืน ผมมองดูแล้วน่าจะประมาณสัก31กระบอกเนาะผู้ชม นี่ครับได้ประมาณ31กระบอกคือกล่องอันนี้นะ ส่วนกล่องเหล็กนี้น่าจะน้อยกว่าอยู่แล้วล่ะ มองง่ายๆเลยดูจากภาพอ่ะผมไม่เชื่อแล้วผมลอง เอามาให้ดู ว่าได้กี่กระบอก จะได้เห็นภาพผู้ชม เปรียบเทียบกันเลยนะ อันนี้ผมขอวางไว้ตรงนี้นะ ผมลองขอเอาบาเลตมาสัก10กระบอกก่อนใส่กล่องเหล็กอันนี้นะผู้ชม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ดูที่จะพอกันไหม10เมื่อกี้ได้31นะครับผม ช่องข้างขวาข้างเหลืออยู่นะ อันนี้จะหมดแล้วไหมครับไม่ถึง30แล้ว มาสัก3นี่จะมา23ป่ะ สักอันหนึ่งครับ2อันแล้วกัน ได้ไหม โอ้ มาพอดีครับ2อัน ถึงว่ากล่องเหล็กกับอันนี้ ถือว่าปริมาณในการเก็บของผมว่าต่างกันนะ ต่างกันเยอะเลยเนาะแต่พูดถึงในการ craft ล่ะเห็นนะครับใช้ skill basic เอง engineer เราไม่ต้องมีถึง advance ถึงนี้เก็บกล่องได้แล้วแต่มันมีข้อดีข้อเสียก็คือ ไอ้ลังพวกนี้ครับไอ้ตู้พวกนี้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นกล่องสามารถเคลื่อนย้ายได้เห็นไหม โอ้ดีไหมแล้วผมไม่รู้ว่ามันจะมีกล่องและอีกอย่างกล่องมันสามารถ ฝังดินได้ครับ Show it C H O โอ้ โทษผมโทษ S S O W R และคือกล่องครับกล่องมันสามารถบูลลี่ได้ไหมครับ บูลลี่คือฝังดินได้เนาะส่วนอันนี้ ไม่สามารถฝังอะไรได้เลยไหมครับเห็นไหม โอเคข้อดีข้อเสียมันก็แตกต่างกันไปแล้วแต่คนเอาไปใช้ตรงไหนเนาะ ส่วนอันนี้ ฝังได้ไหม ไม่ได้เหมือนกันข้อดีข้อเสียแตกต่างกันเนาะมาดูอันนี้เป็น ไม้อันใหญ่ละคือจะเป็นขั้นที่ skill มันแบบ medium ละ medium ละโอเคเดี๋ยวผมไม่รู้ว่าลองใส่ไม้ดูนะผู้ชม มันเก็บไม้ได้สิดูช่องมันก่อน ช่องมันดูครับผมว่าเยอะอยู่นะ เดี๋ยวผมมาเอาด้วยการที่เก็บ Barrett เลยแล้วกันเนาะหรือจะเอาไม้ดีวะ Barrett แล้วกันเนาะเก็บไปเลยแล้วกัน Barrett 10 กระบอกโอเคเราเริ่มที่เก็บอันนี้ก่อนนะครับผู้ชมว่าได้กี่อัน 1 2 เก็บไม่ได้ด้วยครับ มันแสดงว่าเก็บได้แค่ไม้สิ ใช่ไหมลองเป็นไม้ เก็บได้แค่ของเหรออาวุธปืนเก็บไม่ได้เหรออ๋อมันแตกต่างด้วยนะ ลองดูไม้นะ ไม้เก็บได้ครับผู้ชม เดี๋ยวปืน Barrett เราใส่กล่องเลยแล้วกัน ใส่กล่องทิ้งแล้วกัน <laughs> นะครับอันนี้ผมเล่นในโหมดซิงเกิลนะไม่ได้เป็นเล่นในไม่ได้เป็นแอดมินเซิร์ฟแต่อย่างใดเลยครับ ถ้าเป็นนี่ผมรวยตายเลยเนี่ย เสกปืนขนาดนี้เนี่ย ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกัน จะได้ไม่ลุกโลตาครับผู้ชมโอเคนี้เนาะแล้วก็เสกไม้มาใส่ต่อ เมื่อกี้เอาสัก9กิน1อันแล้วเนาะเอา9ครับ ว่าพวกนี้น่าจะเก็บพวกใส่ของซื้อผ้าหรือเปล่าเป็นของใช้ ธรรมดาครับไม่ได้เก็บปืนอะไรเพราะเก็บปืนตู้เมื่อกี้นี่เยอะมากเลยผู้ชมเห็นไหมครับในตู้ลากเมื่อกี้นี่เนาะ นี่10ต้นจะเต็มแล้วเนี่ยลอง20ต้น20ต้นครับลองดูนะ ผมจะทำให้ดูนะครับผมไม่รู้ว่า ผู้ชมจะถูกใจสิ่งที่ผมทำหรือเปล่านะ ถ้าถูกใจผมกดขอให้นะครับกดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจผมพอแล้วครับ ไม่ได้ขออะไรมากครับ <laughs> โอเคอ่ะสัก30อันผมว่าเก็บพวกสิ่งพวกของเนาะพวกเสื้อผ้าหรือเปล่า อุปกรณ์ต่างๆนานาหรือเปล่าเพราะมันแยกประเภทอย่างนี้ ที่ผมให้ดูนะ ไม้จะเต็มแล้วสัก30ต้นน่าจะได้แล้ว พอเปล่า ได้ประมาณ30ต้นพอดีนะครับตอนนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองดูว่าสามารถใส่อุปกรณ์อะไรได้เปล่าเดี๋ยวผมขอ ได้มาใส่ต้นนะเดี๋ยวค่อยไล่กันต่อไปนี้ครับอันนี้น่าจะ เล็กกว่าหรือใหญ่กว่าผมลองดูว่าสามารถใส่ ไอ้ปืน Barrett ได้หรือเปล่านะผู้ชม ขอสักอันหนึ่ง นี่สามารถเก็บได้ผู้ชมเห็นไหม โอ้แล้วเก็บไม้ได้ไหม ผมขอลองนะ ไม้เก็บไหมนะครับอ๋อมันแยกครับอันนี้ใส่พวกวัตถุดิบ สิ่งคราฟต่างๆนานาอันนี้จะเป็นพวกตู้เอาไว้เก็บ อุปกรณ์ปืนต่างๆนานาจะดูได้กี่ช่องนะ Barrett มาจัดมา Barrett เมื่อกี้อันหนึ่งแล้วนะอีก9อันจะได้เป็น10อันอันนี้ผมจะมันสามารถเสกได้แค่ทีละ10อันนะครับผู้ชม ว่าทำไมผมไม่เสกทีเดียวเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยมันได้ทีละ10อันนะครับ patch ใหม่นะ patch ใหม่ผมจะมาให้ดูนะ10กระบอกแล้ว น่าจะได้ประมาณสักเกินสัก20-30ผมว่านะ อีกสัก10ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้หรือมาดูจนจบคลิปผมก็ขอบคุณมากเลยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผู้ทำอย่างมากเลยเนาะ CZK ก็ไม่ได้หวังอะไรครับหวังขอให้ทุกท่านชอบในการทำคลิปของผมนะครับ ไม่ได้มีเจตนาว่าเฮ้ย จะมาอันนี้ใครอะไรใครนะครับเพราะตั้งแต่ผมทำคลิปก็คือมีการทำระเบิด มีการต่างๆนานาผมไม่ได้แบบ จะเจตนาจะให้ใครไปบุกบ้านกันนะแค่ให้รู้ว่า damage แต่ละอันมันยังไงโอเคได้ประมาณ21กระบอกครับผู้ชม เนาะ แสดงถือว่าดีอยู่นะครับ แต่ละกล่องครับตอนนี้เรื่องกล่องเรื่องของ ที่เขาให้มาใน patch นี้นะเพิ่งอัปเดตเมื่อวันที่30 เมษายน 2563 นะครับผมเป็น patch ประมาณ 0.3.78 นะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยครับผู้ชม แล้วมันมีไม้ขึ้นมานี้ด้วยเนาะ แจ่มแจ่มเห็นครับผู้ชมเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเราไปก็ ในส่วนของ การเติมน้ำมันครับการเติมน้ำมันนะเดี๋ยวผมขอ warp ไปเลยครับ warp ไปจุดน้ำมันเลยนะครับผม เดี๋ยวขอ warp แป๊บหนึ่งนะครับผู้ชม จุดน้ำมันจุดน้ำมัน เดี๋ยวผมขอ warp ไปจุดน้ำมันแป๊บนะครับ เจอพอดไป กันเลย จุดน้ำมันนะครับผู้ชม ฮัลโหลครับผมตอนนี้มันก็มาอยู่ในส่วนของ การเติมน้ำมันรถใน patch นี้นะผู้ชมเห็นไหมครับ ว่าจะมีปั๊มน้ำมันแต่ละพื้นที่นะจะมีต้องไปหาดูว่าปั๊มน้ำมันอยู่ไหนบ้าง โอเคเห็นไหมครับจะมีเป็นตัวเกนะครับเห็นไหมเกอันนี้คือน้ำมันสามารถเติมได้เลยนะ แล้วส่วนตัวรถเราก็จะเพิ่มมาเป็น2ส่วนก็คือมีตัว fuel กับแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ถ้าเราเปิดไฟทิ้งไว้ มันจะแบตเตอรี่จะลดลงเรื่อยๆครับ มาดูนะแบตเตอรี่นี้ลดลงแต่ถ้าเรามีการขับเคลื่อนหรือว่ามีการวิ่งไปทั่วๆพลังงานแบตเตอรี่มันสามารถชาร์จขึ้นมาใหม่ได้นะครับผู้ชม นี่ผมจะเปิดไฟทิ้งไว้นะประมาณนี้นะโอเคเรามาดูกันไปเปิดเพลงรอด้วยครับ เปิดเพลงสิ ไม่มีเพลงอีกโอเค ส่วนในการเติมน้ำมันครับเราอยู่จอดตรงนี้นะครับผู้ชมนะแล้วก็กดคลิก แล้วกด fill fuel ก็จะเป็นการเติมน้ำมันครับเห็นไหมแล้วขีดของน้ำมันนี้จะลดลงไปไหมครับ แต่พีตรงนี้น้ำมันผมมัน จะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองดูดออกดูนะ ดูดออกในการดูดออกคือมีวิธีดูดออกนะครับผมเดี๋ยวเรา spawn เป็นในตัวถังน้ำมันขึ้นมาครับ spawn ขึ้นมานะแก๊ส เป็นตัวถังน้ำมันนะครับแก๊สเห็นไหมครับเดี๋ยวขอถือที่มือนะอันนี้คือถังเปล่านะถังเปล่าเลยนะจะเป็น0 ถึง 20นะผมขอดูดมันก่อน ดูดมันมา drain fuel ดูดมา มีการเอาง่ายๆผมว่ามีการขโมยน้ำมันเกิดขึ้นแน่นอนใน patch ใหม่ มีการ stealth ไปขโมยมาด้วยครับ patch นี้ ใครจอดรถอยู่ผมไม่รู้ว่าล็อกรถปุ๊บเนี่ยมันสามารถขโมยได้หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ โอเคอันนี้ขโมยละ มันเหลือ เห็นไหมหน่อยหนึ่งแล้ว เห็นแบตไหมครับแบตลดเรื่อยๆครับผมเปิดไฟทิ้งไว้นะ โอเคเดี๋ยวผมขอเติม อันนี้ drop ไปเดี๋ยวขออีกสักอันหนึ่งนะ อันนี้คือวิธีเติมน้ำมันมันได้2แบบนะคุณผู้ชม สามารถเติมผ่านถังก็ได้หรือจะเติมโดยน้ำมันรถเลยก็ได้ เนาะแล้วก็สามารถใช้ถังถือที่มือแล้วเติมใส่รถก็ได้โอเคผมลอง ดูจาก ปั๊มใส่ถังนะครับ เห็นไหม ถังเราก็ค่อยๆเต็มเนี่ยครับผู้ชมเห็นไหมดูความมุมล่างผมเห็นไหมส่วนเกมมันก็จะลดเรื่อยๆครับผู้ชม ลด ปุ๊บ โอเคแล้วก็เติมใส่รถได้ครับอันนี้เป็นวิธีคลิก F ค้างแล้วกด Fill Fuel นะครับใส่ไป มันก็จะลดลงอันนี้คืออ๋อนี่มันเติมจากน้ำมันในนี้อ๋อโทษทีโทษทีโทษที เห็นไหมลดเหลือ2ขีดแล้ว เห็นไหมรถนี้เราตัวเดียวตัวดี อันนี้ก็เติมเมื่อกี้มีการเติมจากไอตัวถังของเราเนาะ โอเคเดี๋ยวเราก็เติมใส่แก๊สอีก ใส่ถังกะลอนไว้อีกครับ เห็นขีดมันจะค่อยๆหายไหมครับ ถ้าขีดหมดอันนี้ปั๊มน้ำมันก็จะไม่สามารถเติมได้เลยนะ เริ่มจะกระพริบแล้ว ให้ผม เติมอีกไหม จะขอหาถังสักใบหนึ่ง เติมมา ดูนะผู้ชมพอถังหมดแล้วน้ำมันหมดแล้วก็ไม่สามารถเติมได้อีกเลย นี่ครับขีด เติมแล้ว พอดีเลยครับนี่กระพริบเติม เติมได้ไหมครับผู้ชม จะเติมงานได้ไหม ให้ดูนะครับ ได้ไหมไม่ได้ครับไม่ได้แล้วและไอตัวขีดนี้คือมันเป็นทุกหัวจ่ายเลยครับเห็นไหมครับ เป็นทุกหัวจ่ายเลยนะผู้ชม เห็นไหม เป็นหัวจ่ายครับเห็นไหม ต้องรอจนกว่า ประมาณมันมีเวลาอยู่ครับเราขับไปวนรอบๆเมืองมันจะค่อยๆเติมเข้ามา แต่ปั๊มน้ำมันในเกมนี้มันมีหลายจุดอยู่ครับประมาณเกือบ10 จุดนะครับลองเดี๋ยวผมจะทำรูปภาพใส่ไปให้ดูนะ ว่าน้ำมันตรงไหนบ้างแปะผมจะแปะลิงก์มาให้ดูนะครับผู้ชม โอเค ในส่วนของน้ำมันแล้วก็เสร็จเป็นที่ร้อยนะ ก็ในส่วนของแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่ตอนนี้เราถึงไหนแล้ว นี่ผมเปิดไฟทิ้งไว้เห็นไหมครับ อันนี้เห็นไหมลดเรื่อยๆนะผมจะชาร์จให้มันดู เราเอาแบตเตอรี่มาเลย แบตเตอรี่ car battery เห็นไหมครับ เรา car battery มา วิธีการใช้ F ค้างแล้วก็ change แบตเตอรี่เห็นไหมครับ ปั๊บ เหมือนการชาร์จไฟครับ ไม่ต้องเสียบเพื่อปั่นไฟนะ ชาร์จเข้าไป ผมเข้าไปดูท่านผู้ชม จะเป็นยังไง เห็นไหมแบตผมเต็มแล้วท่านผู้ชม ปิดไฟก่อนเดี๋ยวแบตหมด ช่วยชาติประหยัดไฟครับ <laughs> โอเค เห็นไหมครับผม อันนี้คือเป็นเรื่องของ patch ใหม่ที่อัปเดตใหม่ไปเมื่อวันที่ 30 นะครับ ก็คือเมื่อวาน นี่ผมทำคลิปอีกวันหนึ่งนะครับผู้ชม โอเค ถ้าใครสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะ ให้ผมทำคลิปดีๆแบบนี้ก็ได้นะครับผม ฝากไว้ที่คอมเมนต์หรือลิงก์ต่อนะครับ เดี๋ยวมันมีหุ่นยนต์นะครับหุ่นยนต์ ผมจะพาดูหุ่นยนต์นะว่า patch ใหม่เนี่ยมันคำสั่งหุ่นยนต์นี่คือจะเปลี่ยนไปนะ มันจะมีให้เรากดยกมือขึ้นด้วยครับผู้ชม อ่ะเดี๋ยวผมจะว่าไปดูหุ่นยนต์ให้ เอาขอสักกว้างๆแล้วกัน ขอเป็น Airfield แล้วกันนะครับ Airfield เราไปดูกันว่าหุ่นยนต์มันสั่งให้เรายกมือขึ้นคือยังไงครับ และหุ่นยนต์ patch นี้มันมีเลเซอร์ด้วยครับผม โอ้โห จะไปกันใหญ่แล้ว SCUM อัปเดต patch ใหม่มานี้โอเคครับผม มาอยู่ที่ Airfield แล้วเดี๋ยวเราดูหุ่นยนต์แป๊บนึงครับผู้ชม หุ่นยนต์อยู่ไหน ผมจะค่อยๆเดินไปดูนะ ดูนะมันจะบอกว่าอะไรผู้ชม ฟังเสียงไว้ดีๆนะครับผม จะบอกคุณว่าอะไร เดี๋ยวดูนะ อยู่ตอนนี้มันเห็นไกลมากผู้ชม มันเห็นไกลมากนะครับ มันจะบอกให้เรายกมือหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอฟังเสียงดีนะผู้ชม ดูนะ กด F4 ในการยกมือนะครับ ไม่รู้มันจะยกมือหรือเปล่า เห็นไหมนี่ครับ hands up ถอยหลังครับ เห็นไหมผู้ชม เห็นไหมหุ่นยนต์ไม่ยิงเห็นไหมครับ มันไม่ยิงครับ เพราะเรายกมือเดินหนีแล้วไม่ยิง คือมันไล่เราแล้ว รู้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปแล้ว อุ้ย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 ไปแล้วยิงทำไมอ่ะไปแล้ว ตอนนี้หุ่นยนต์คือมันมีเลเซอร์นะผู้ชม นะครับเลเซอร์เห็นไหมเห็นไหม โอเคผู้ชมครับยังไงก็คลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับ CZK อันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณที่ผู้ชมดูถึงจนจบคลิปนี้น่ารักกันทุกคนเลยครับผมงั้นก็รบกวน สักนิดครับกดกระดิ่งติดตามให้ผู้ชมครับขอบคุณมากครับผมอย่าลืมไปล้อในนะครับผม See you again next time ครับ